ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมมาเลือกหมอนและก็ที่นอนเพื่อสุขภาพกันค่ะ ร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีร์ วีรวรรณรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมิแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องความสุขเพราะว่าการหลับและพักผ่อนที่ดีแล้วสุขภาพดีก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะคุณหมอ
อืม ใช่ครับ คุณมี่นอนคืนหนึ่งกี่ชั่วโมงครับ
ตั้งแต่มีลูกมาคือนับเป็นชั่วโมงไม่ได้เลยค่ะคุณหมอค่ะจริงๆก็คือพยายามมีเวลาก็ถ้ามีเวลาก็จะงีบค่ะแต่อาจจะช่วงนี้อาจจะเวลาต่อกัน3ชั่วโมง4ชั่วโมงนี่จะค่อนข้างน้อยหน่อย
<laughs> ครับ อือหือ
ถือว่าเป็นข้อเสียของการนอนหลับ
แต่มันก็คงเป็นช่วงเดียวนะเดี๋ยวลูกโตขึ้นก็จะดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ที่อยากจะแนะนำว่าเอ๊ะการนอนเนี่ยจริงๆเป็นสิ่งที่ทุกคน ก็อยากจะนอนให้มีประสิทธิภาพเนาะ
ค่ะคุณหมอ
นอนให้มีคุณภาพเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะแสงสีเสียง
อ่า
นะครับไม่ว่าจะที่นอนและหมอนก็มีความสำคัญด้วยครับ
เขาบอกว่าการพักผ่อนที่ดีก็คือต้องเป็นการพักผ่อนที่หลับสนิท
อือฮึ
แล้วก็ตื่นมาต้องไม่เจ็บคอไม่เจ็บตัวอันนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
อ่าใช่ครับเวลาผมถามประวัติคนไข้คนไข้จะบอกว่าเนี่ยมีอาการปวดบ่าปวดคอปวดหลังผมถามว่าเป็นตั้งแต่ตื่นนอนหรือเป็นตอนนั่งทำงาน
อ่า อ๋อ
สำคัญมากเลยนะครับ
ทำไมคะคุณหมอความแตกต่างยังไง
เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเพิ่งมา เป็นตอนนั่งทำงานก็แสดงว่าปัญหาน่าจะมาจากท่านั่ง
อ๋อ
แต่ถ้าบอกว่าเป็นตั้งแต่ตื่นมาเลย
ค่ะ
ก็แปลว่าปัญหาอาจจะอยู่ที่ท่านอนหรือที่นอน หมอนเป็นไปได้หมดเลยครับ
เหรอคะคุณหมอ
นะคือในวันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องของยี่ห้อเลยนะครับแล้วเอาแค่เป็นลักษณะว่าเราจะเลือกอย่างไร
อ่าค่ะคุณหมอ อืม
นะครับ ตัวเราเหมาะกับแบบไหน ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนที่ตรงบริเวณคอเนี่ยด้านหลังคอเนี่ยนะตรงท้ายทอยอ่ะมันตรงเลยมันไม่ได้มีความโค้งเลยอ่ะบางทีเราลองลูบดูก็รู้เนาะไล่จากท้ายทอยลงมาถึงตรงบ่ามันมีความโค้งไหมหรือให้คนช่วยดูก็ได้
อ๋อ ค่ะ อืม คือต้องนั่งตรงใช่ไหมคะ นั่งตรง อ๋อจะมองด้านข้างจะเห็นชัดเจน
นะครับ มองด้านข้างว่าโค้งเยอะไหม
ค่ะ
บางคนเนี่ยมันเป็นโค้งเยอะพวกนี้หมอนก็จะต้อง มีความสูงหน่อยที่จะมาโค้งรับตรงช่องว่างตรง
อืม
ด้านหลังคอ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดหมอนเตี้ยแบนเกินไปนอนไปก็จะมีช่องว่าง หลักการก็คือนอนแล้วให้ไม่เกิดช่องว่างระหว่าง
อืม
ที่นอนกับตัวคอเรา
ก็ถ้าสมมติเป็นหมอนต้องไม่มีช่องว่าง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะก็คือเป็นวิธีการสังเกตง่ายๆเลย
ส่วน ที่นอน จะต้องเลือกแบบที่มันเขาเรียกว่าแน่น นะที่นอนสปริงไม่เหมาะนะ
<laughs> คุณหมอคะ
หรือ บางทีเนี่ยเบาะอันนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะมันนั่งแล้วมันยุบ
อ่า ก็คือที่นอนมันควรจะเป็นที่นอนนอนลงไปไม่ควรจะยุบตัว
ไม่ควรจะยุบตัวเพราะอะไรครับ
อ๋อเพราะค่ะ
ถ้ายุบตัวเหมือนกับเราอยู่บนเปลนึกออกไหมเวลานอนบนเปลหลังเราก็จะโค้งไปโค้งมาถูกไหมครับมันไม่ได้มีความมารองรับตัวเราเลย
อืม ค่ะ
แล้วตัวเราส่วนใหญ่ไม่รู้ผู้ชมจะทราบไหมว่าตัวเราไม่ได้ตรงนะหมายความว่ากระดูกหลังเราอ่ะมันมีความโค้งคอโค้ง
อืม
เอวก็โค้งตรงเอวอ่ะมันมีความโค้งด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเลือกที่นอนเราก็จะต้องเลือกที่นอนที่มันค่อนข้างแน่นไม่ให้มันยุบยวบลงไป
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อกี้ผมบอกว่าที่เอวมันมีความโค้งถูกไหม คนก็จะงงอ้าวแล้วนอนยังไงไม่ให้มันมีช่องว่างคือเวลาคนเรามี หลังแอ่นอย่างเงี้ยนะครับหลังมันมีโค้งเยอะๆเวลานอนไปเนี่ยจะไม่ค่อยสบายเพราะว่า
อ่า ค่ะ อืม
มันหลังมันจะลอยพ้นฟูกอยู่
อ๋อเวลา ถ้าสมมตินอนหงาย
ใช่นอนหงายเมื่อไหร่อ่ะ
จะเห็น
จะเห็นเลยว่าหลังเอ้ยทำไมมันมีเหมือนเป็นสะพานโค้งอยู่ถ้าจะให้แนะนำก็คือชันเข่าสักนิดนึง หาหมอนรองให้เข่ามันชันขึ้นนิดนึงหลังมันก็จะไม่
อืม ไม่โค้งแล้วไม่แอน
โค้งมากแล้ว
ค่ะคุณหมอคำว่าที่นอนที่คุณหมอบอกแน่นคำว่าแน่นคือไม่ใช่แข็ง
ใช่ครับไม่ใช่แข็ง
คือความหมายคือ
ไม่ใช่ไม้อ่ะไม่ใช่ไม้
ไม่ใช่ไม้ก็คือถ้าเป็นเตียงไม้ก็ควรจะมีที่นอนอีกชั้นหนึ่ง
มี ฟูกมีอะไรมารองหน่อยนะครับ
ค่ะ หลายคนบอกว่าถ้าคุณหมอไม่ได้ระบุยี่ห้อแต่วิธีการเลือกที่นอนเพื่อสุขภาพเวลาเราไปร้านหรือว่าไปห้างก็จะมีบอก <laughs> เกือบทุกแบรนด์ว่าที่นอนเพื่อสุขภาพแต่บางคนก็บอกว่ามีทั้งแบบยางพารามีทั้งแบบว่าเป็นนุ่นก็มี
อ่า ครับ อือหือ
ทั้งแบบว่าเป็นกี่ชั้นก็มีแล้วแต่
อ่า
อันนี้คือคุณหมอจะแนะนำแบบไหน หรือว่า
ถ้าผมแนะนำก็คือว่าลองนอนเลยครับ
ลองก่อน
ใช่ครับปกติเขาให้ลองนอนได้อยู่แล้ว
อืม
เราลองลงไปนอน นะถ้าเรานอนแล้วรู้สึก นอนแล้วสบายตัวเราไม่ได้ยุบยวบลงไปนะครับแล้วราคาเรารับได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ อันที่สองก็คือ ถ้ามันมีสปริงก็ ส่วนใหญ่มันจะมีเขาเรียกว่า pocket spring มันอาจจะมีสปริงแต่ด้านบนจะต้องเป็นตัวที่ เป็นตัวรับน้ำหนักได้นะครับ
รับน้ำหนักเรา ค่ะ
ส่วนยางพารามันมีข้อดีแต่อาจจะต้องระวังนิดนึงในเมืองไทยเนาะเพราะว่ามันอาจจะเกิดความชื้น
อืม ค่ะ อ่า
ร้อนชื้นอาจจะต้องดูแลนิดหนึ่งมันอาจจะมีทำให้เกิดความเป็นเชื้อราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูแลหน่อย
ค่ะคุณหมอคะการเลือกที่นอนแล้วก็หมอนนอกจากเรื่องของที่คุณหมอบอกมาเรื่องสรีระอะไรต่างๆแล้วช่วงวัยก็สำคัญ
ครับ
ผู้สูงอายุบางทีมาฟังที่คุณหมอกับมี่เล่ากันอาจจะผู้สูงอายุสรีระเขาก็เปลี่ยนไป
อืม ครับใช่ใช่
น้ำหนักตัวก็เปลี่ยนไปหรือแม้กระทั่งการที่จะขึ้นลงที่นอนก็เปลี่ยนไปด้วย
โหต้องขอบคุณคุณมี่เลยฟังแล้วเห็นภาพเลย
<laughs> คุณหมอ <laughs> ค่ะคุณหมอ
เพราะอะไรครับตัวเขาเล็ก
อ่า
ลงแล้วก็อาจจะกำลังกล้ามเนื้อไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยผู้สูงอายุอาจจะนอนเตียงที่สูงได้ถูกไหม
อ่า
อยู่เตียงสูงสูง
ค่ะ
นั่งแล้วก็ห้อยขาสัมผัสพื้นได้แต่อายุมากขึ้นตัวเตี้ยลงเตี้ยลงปรากฏนั่งแล้วขาลอย
อืม ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอ
อันนี้ไม่ดีนะครับเวลาเรานั่งข้างเตียงแล้วขาจะต้องสัมผัสพื้น
อ
ได้เข่างอ90 องศาอย่างเงี้ยเข่างอเท้าสัมผัสพื้นได้แต่ถ้ามันสูงเกินไปแล้วเขาตัวเตี้ยลงเนี่ยอาจจะต้องปรับฟูกที่เตี้ยลงไปอีกครับ
ื ม ค่ะ อืม อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะคุณหมอคุณหมอฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมเรื่องของการเลือกที่นอนแล้วก็หมอนหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ครับนอกเหนือจากสุขภาพของเรานะครับกล้ามเนื้อเราต้องดีแล้วนะ สิ่งแวดล้อมในการนอนก็สำคัญด้วยครับ ที่นอนกับหมอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยนะบางคนบอกโหเต็มบ้านหมดแล้ว ซื้อมาไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีวางจนล้นไปหมดแล้ว
<laughs>
ค่อยๆครับค่อยๆตั้งใจเพราะบางทีมันไม่ได้เกิดจากหมอนและที่นอนมันเกิดจากตัวเรา มันเกิดจากตัวเราที่เราไปเกร็งที่เราไปใช้งานแล้วเรายังยืดเหยียดไม่พอยังไม่สามารถทำให้กล้ามเนื้อมันดีมากนัก
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะมันก็เลยกลายไปเปลี่ยนแต่ที่นอนกับหมอนมันก็ไม่ใช่คำตอบนะ ถ้าเราแก้ที่ตัวเราแล้วกล้ามเนื้อเราดีแล้วไม่ตึงแล้ว ค่อยมาดูที่นอนกับหมอนนะครับว่ามันเหมาะสมไหมที่นอนต้องแน่นหมอนจะต้องพอดีกับคอเรานะครับสามารถนอนตะแคงได้โดยที่ไม่ตกหมอนนะครับไม่แข็งจนเกินไปจนกระทั่งทำให้เราปวดคอเวลาตื่นมาแล้วสำคัญก็คือดูว่ามันดีหรือไม่ดีกับเราก็คือตื่นมาเราสดชื่นไหมเราปวดตรงไหนไหมถ้ามันไม่มีปัญหาเลยนั่นแสดงว่าที่นอนกับหมอนเรามันเหมาะสมกับเราแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโอ้โหที่คุณหมอเล่ามาคุณผู้ชมคะอย่างแรกต้องเช็คตัวเองก่อนพฤติกรรมในแต่ละวันบางคนเหนื่อยล้ามามากๆบางทีอาจจะใช้งานหนักบางคนอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมไหมหรือว่าเป็นโรคอื่นๆที่ตามมา
ใช่ต้องแก้ที่ตัวเราด้วยครับ
ต้องแก้ที่ตัวเราแล้วก็พฤติกรรมนะคะอย่าบางทีเขาบอกว่าเกี่ยวกับคนข้างๆไหมน่าจะไม่เกี่ยวนะคะคุณหมอไม่เกี่ยวนะคะ
<laughs> ยกเว้นคนข้างฟาดมาโดน
<laughs> นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆที่มาชวนคุยแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นเรื่องที่การนอนหลับพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญที่นอนหมอนมุ้งต่างๆก็ต้องดูแลด้วยขอบคุณมากๆนะคะ
<laughs> ครับ ครับยินดีครับ
ทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง